Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
รายวิชาการคิดสร้างสรรค์ การประยุกต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมที่จำเป็นต่อความคิดสร้างสรรค์ อรพันธ์พรศรีมา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เสนอกิจกรรมที่จำเป็นต่อการคิดสร้างสรรค์ดังนี้ หนึ่ง ฝึกเสนอแนะความคิดเห็นเกี่ยวกับสาเหตุ และแนวทางแก้ปัญหาหลายๆแนวทาง สอง ฝึกมองข้อเสนอของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลจากหลายๆมุมมอง สาม ฝึกเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมจากความคิดเห็นของคนอื่น สี่ ฝึกเสนอความคิดเห็นให้แตกต่างจากความคิดเห็นของคนอื่น ห้า หาโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมระดมสมอง หก ฝึกมองหาและตรวจสอบอิทธิพลขององค์ประกอบ หรือกิจกรรมย่อยที่มีผลต่อองค์ประกอบใหญ่หรือกิจกรรมหลัก เจ็ด ฝึกติดตามและหาข้อมูลที่เป็นผลจากการตัดสินใจในเรื่องสำคัญของบุคคลสำคัญ แปด ฝึกมองหาความสัมพันธ์ของเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ เก้า ฝึกเสี่ยงเสนอความคิดเห็น สิบ ฝึกสร้างจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ สิบเอ็ด ฝึกเปรียบเทียบสิ่งของเหตุการณ์และกิจกรรม สิบสอง ฝึกสร้างภาพสร้างฝันและสร้างความสำเร็จ สิบสาม ฝึกสืบหารากเหง้า ความเป็นมาและความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ของเหตุการณ์ สิบสี่ ฝึกถามคำถามหลายๆคำถาม โดยเฉพาะคำถามปลายเปิด สิบห้า ฝึกพูดและเขียนนวนิยาย สิบหก ฝึกคิดหาทางเลือก แนวทางที่จะเป็นไปได้ และตัวเลือกเพื่อแก้ปัญหาเหตุการณ์ และสถานการณ์ต่างๆ คุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของการเป็นคนฉลาดคิดคือ ควรมีโลกทัศน์ที่กว้างไกล พร้อมเปิดรับความคิดใหม่ๆ อย่างไม่มีอคติ ดังนั้นเราจึงควรพัฒนาการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อเปิดกว้างทางความคิดด้วยกิจกรรมต่างๆ เช่น หนึ่ง เล่นอย่างสร้างสรรค์ สิ่งที่สำคัญที่จะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์คือ การปล่อยความคิดและพยายามคิดนอกกรอบในพฤติกรรมที่เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ลองปล่อยตัวเองให้คิดหรือทำสิ่งที่ดูเหลวไหลดูบ้าง และสังเกตว่ามีความรู้สึกเป็นอิสระหรือไม่ เช่น ออกไปเล่นกับเด็กที่สนามเด็กเล่น โดยไม่ต้องคิดว่าตนเองอายุเท่าไหร่ ลองเปิดฟังเพลงสนุกๆแล้วทำกริยาท่าทางให้เข้ากับจังหวะดนตรี ซึ่งความเป็นเด็กในตัวเราจะจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ สอง มีอารมณ์ดี การมีอารมณ์ดีเป็นผลมาจากการเล่นในรูปแบบต่างๆ อารมณ์ที่ดีช่วยให้เรามองดูผู้คนและสถานการณ์ในแบบที่แปลกไปจากปกติ และแตกต่างไปจากเดิม ทำให้ทั้งตนเองและบุคคลรอบข้างมีความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น สาม พยายามทำตัวเป็นศิลปินให้มากขึ้น ทุกคนมีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวอยู่แล้ว ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะศิลปินเท่านั้น เพราะธรรมชาติของมนุษย์นอกจากความมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ จะต้องมีเวลาที่จะต้องอยู่นอกกรอบหรือกฎเกณฑ์เช่นกัน ซึ่งทำให้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนมีความสัมพันธ์กับความคิดสร้างสรรค์มาก ดังนั้นควรทำตัวให้เป็นศิลปิน เช่น วาดรูป ร้องเพลง เล่นดนตรี ถ่ายภาพ หรือทำงานอื่นๆที่นอกเหนือจากงานประจำที่ทำเพื่อผ่อนคลาย และจะต้องแสดงผลงานที่ได้ ทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนด้วย สี่ หาเวลาอยู่คนเดียวบ้าง การอยู่คนเดียวจะทำให้เกิดสมาธิมากขึ้น เป็นการทำกิจกรรมตามลำพังด้วยตัวเอง โดยมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เพื่อให้ได้ผลสำเร็จของกิจกรรม ซึ่งทำให้เป็นการปลดปล่อยตัวเองมากขึ้น ห้า กล้าที่จะแตกต่าง ลองทำกิจกรรมร่วมกับคนที่มีทัศนะแตกต่างจากเรา และทดลองสมมุติตนเองว่าเป็นผู้อื่น เพื่อมองโลกในแบบที่เขาเป็น หก คำนึงถึงความสัมพันธ์ของร่างกาย ความคิดและอารมณ์ เป็นระบบการทำงานที่สัมพันธ์กัน ซึ่งบุคคลแต่ละบุคคลมีลักษณะพฤติกรรม ที่จะต้องใช้ความคิดที่แตกต่างกัน บางคนต้องเดินหรือเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกับความคิด บางคนนั่งหมุนปากกาไปพร้อมๆกับการคิด บางคนต้องทำกิจกรรมอย่างอื่นพร้อมกับคิดกิจกรรมอีกอย่างหนึ่ง เมื่อได้ลองกระทำพฤติกรรมดังกล่าว แล้วจะทำให้ความคิดแล่นอย่างรวดเร็ว เจ็ด สำรวจความเป็นตัวของตัวเอง พิจารณาตนเองว่ามีลักษณะนิสัยแบบไหน มีทัศนคติอย่างไรต่อโลก และผู้คนรอบข้าง การรู้จักตนเองจะทำให้พิจารณาบริบทที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากขึ้น เช่น ดูว่าเรามีความคิดอย่างไรต่อการวิ่งที่นิยมจัดในปัจจุบัน หากคิดว่าเป็นเรื่องสิ้นเปลืองในค่าใช้จ่ายต่างๆ เป็นสิ่งทางลบ ตนเองสามารถวิ่งในสวนสาธารณะทั่วไปได้ และมองว่าเป็นการเสียเวลา ก็จะทำให้การเลือกคบคนแคบลง ด้วยการปฏิเสธคนที่ชวนเราไปวิ่ง แล้วถ้าจะลองเปลี่ยนทัศนะเพื่อให้สามารถเข้าร่วมกิจกรรมนั้นได้อย่างไม่มีอคติจะดีหรือไม่ แปด ฝึกคิดสร้างสรรค์ เป็นการฝึกคิดสร้างสรรค์ด้วยเทคนิคต่างๆที่ได้กล่าวไปแล้ว โดยเปิดกว้างทางความคิด เปิดโอกาสให้ทุกสิ่งเข้ามา และพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น เก้า จดบันทึก เป็นการจดบันทึกความคิดประสบการณ์ต่างๆ เรื่องขำขัน หรือคำพูดสำคัญสำคัญที่น่าประทับใจไว้ทุกครั้ง ซึ่งจะช่วยพัฒนาการจำและเพิ่มข้อมูลสำหรับการนำไปใช้ในการคิดครั้งต่อไปด้วย สิบ ทำแฟ้มความรู้ เป็นการจัดทำแฟ้มสะสมความรู้รายสัปดาห์หรือรายเดือน โดยการตัดข่าวข้อมูลที่น่าสนใจ หรือพิมพ์จากเว็บไซต์ต่างๆ เก็บรวบรวมใส่แฟ้มสะสมความรู้ไว้ โดยไม่ต้องอ่านรายละเอียด เมื่อครบสัปดาห์หรือครบเดือน ก็นำแฟ้มออกมาจัดกลุ่ม ซึ่งจะทำให้พบว่ามีข้อมูลที่ซ้ำกันหลายๆข้อมูล และจะเสียเวลามากถ้าต้องอ่านข้อมูลเหล่านี้ทุกๆวัน เพื่อให้ได้รับข้อมูลทั้งหมด เพราะปัจจุบันเป็นยุคเทคโนโลยีสารสนเทศและข่าวสาร ที่มีข้อมูลสารสนเทศจำนวนมหาศาล ดังนั้นการจัดทำแฟ้มความรู้จะช่วยให้เราทราบความเป็นไปของโลกได้ โดยไม่สิ้นเปลืองเวลามากนัก แนวทางในการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์ส่งเสริมได้ด้วยการสอน การฝึกฝน อบรม และสร้างบรรยากาศ และสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความเป็นอิสระในการเรียนรู้ ซึ่งทอร์แลนซ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ได้กล่าวถึงการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ไว้ดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมให้เด็กถามและให้ความสนใจต่อคำถาม และคำถามแปลกๆของเด็กๆ โดยพ่อแม่หรือครูไม่ควรมุ่งแสวงหาเฉพาะคำตอบที่ถูกแต่เพียงอย่างเดียว เพราะในการแก้ไขปัญหา หากเด็กจะเดาปัญหาต่างๆก็สามารถทำได้ และผู้ใหญ่ควรรับฟัง ควรกระตุ้นให้เด็กได้วิเคราะห์ ค้นหาเพื่อพิสูจน์การเดา โดยใช้การสังเกตและจากประสบการณ์ของเด็กเอง สอง ตั้งใจและเอาใจใส่ต่อความคิดที่แปลกๆของเด็กด้วยใจเป็นกลาง เมื่อเด็กแสดงความคิดเห็นเรื่องใด แม้จะเป็นความคิดที่ไม่เคยได้ยินมา ผู้ใหญ่ก็จะต้องไม่ตัดสินและริดรอนความคิดนั้นไปในทันทีทันใด แต่ควรรับฟังความคิดเห็นและเหตุผลก่อน สาม กระตือรือร้น ต่อคำถามแปลกๆของเด็ก ด้วยการตอบคำถามอย่างมีชีวิตชีวา หรือชี้แนะให้เด็กหาคำตอบจากแหล่งต่างๆด้วยตนเอง สี่ แสดงพฤติกรรม ให้เด็กเห็นว่าความคิดของเขามีคุณค่า เป็นความคิดที่เกิดประโยชน์ และหากเป็นไปได้ ถ้าความคิดของเขาสามารถนำไปปฏิบัติแล้ว เห็นผลจริง จะทำให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจ และกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่แปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา ห้า กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ควรเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเตรียมการให้เขาได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ยกย่องเด็กที่มีการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยครูเปลี่ยนบทบาทตนเอง เป็นเพียงผู้ชี้แนะ ลดการอธิบายและบรรยายลงบ้าง แต่เพิ่มการให้นักเรียนมีส่วนร่วมจริง ริเริ่มกิจกรรมด้วยตนเองให้มากขึ้น หก เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ค้นคว้าอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอ โดยไม่ต้องใช้วิธีขู่ด้วยคะแนน หรือการสอบการตรวจสอบเป็นต้น เจ็ด พึงระลึกว่าการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในเด็กจะต้องใช้เวลาพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป แปด ส่งเสริมให้เด็กใช้จินตนาการของตนเอง และยกย่องชมเชยเมื่อเด็กมีจินตนาการที่แปลกและมีคุณค่า